โอ้ได้บุญจริงๆ โอ้นั่นนี่ฮะตลอดแถวตลอดแนวนี่นี่ข้างบนนี่โอ้ใครไปเชิญมาก็ไม่รู้เมฆเนี่ย โอ้ไล่กลับไปเลย แม่ไปตามมาหรือเปล่าเนี่ยฝนเนี่ย ไม่ได้ตามกันนะ โอ้โหนะฮะโน่นโอ้โหเห็นไฟอยู่ฮะกำลังลงจากเขาท่านผู้ชมฮะ เหลือเชื่อจริงๆโอ้เหลืออีกประมาณกิโล สามร้อยเมตรน่าจะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวโอ้โหแล้วฝั่งตรงข้ามโอ้โห เดี๋ยว โอ้ฮะนี่ตลอดแถวเลยนะฮะฝั่งตรงข้ามของวัดนี่โอ้ภาพบรรยากาศนี่ผมบอกเลยว่า โอ้นี่นั่งระวังรถนะ เดี๋ยวรถมาเฉียวนะแม่ ไม่เฉียวหรอกผมหยอกเล่นผมหยอกเล่นไม่มาถึงเราหรอก เพราะว่าเขาชนกู้ภัยก่อนกู้ภัยยืนอยู่ โอ้โหนี่ ผมบอกได้เลยวันนี้นี่รอดยากนะฮะดูจากฟ้าแล้วแหมใครไปตามมาก็ไม่รู้เมฆเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งนู้นดีกว่าพี่พันธุ์ไปเดี๋ยวเราไปรอรับกันฮะข้ามฝั่งดีกว่า นี่ก็ วันนี้ตาจันก็หนีกลับบ้านไปแล้วฮะหนึ่งคนนะฮะเหลือไม่กี่คนแล้วลูกศิษย์ที่คอยดูแลหลวงตาบุญชื่น นี่โอ้โหนั่งคอยกันอยู่นะฮะท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวดูภาพบรรยากาศหน่อยสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับนั่งแถวสุดท้ายเลยนะเนี่ยก่อนที่ท่านจะเลี้ยวข้ามฝั่งเนี่ยโอ้โหสุดยอดมาจากไหนฮะเนี่ย
มาจากเมืองเลยค่ะ
ตัวเมืองเลยเหรอ
ค่ะ
กี่กิโลเนี่ย
สามสิบ
สามสิบกิโลเหรอโอ้โหสุดยอดเลยพี่ไล่ฝนไม่ที ไม่มีใครเชิญก็มา โอ้นี่โอ้มีน้ำผึ้งด้วย น้ำผึ้งแท้ป่ะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไปเอามาจากไหนป่ะ
สวนค่ะสวน
ไปไปหามาเองเหรอ
ค่ะ
โอ้นี่นี่ถวายพระใช่ไหม
ใช่
มีถวายลูกศิษย์บ้างไหม ไม่มีนะ ถวายพระอย่างเดียวนะโอเคเอาเอาโอ้อนุโมทนาบุญด้วยฮะ น้ำผึ้งเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาไปถวายพระ แล้วก็ให้คนท้องนะหลวงตาท่านเมตตามาก โอ้นี่มีหน้ากากอนามัยยังตัวเล็กเนี่ย
ใส่
มีแล้วนะเอาเตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวหลวงปู่มาค่อยใส่ โอ้นี่ฮะสุดยอดนะฮะนี่มีน้ำผึ้งอีกแล้วโอ้โหไปหามาจากไหนครับเนี่ย เอามาจากไหนครับเนี่ย
น้องสาวเอามา
โอ้ซื้อมาใช่ไหมนึกว่าไปหามาเอง
มันหายากหาไม่ได้
ไม่ผมจะถามว่าเวลาไปหาเนี่ยไปหากันยังไงไงผมอยากรู้
หาไม่เป็นต้องหาซื้อเอา
หาไม่เป็นซื้อดีกว่านะ
จ้า
เราไม่ต้องไปเสี่ยงเอาเดี๋ยวมันต่อยเอา นี่ฮะโอ้โหตลอดแถวเลยนะฮะนี่กำลังจะลงจากเขามาแล้วนะ โอ้แล้วเมฆนี่โอ้โหมืดตึ๊บมาเลย แม่หวาดเสียวเหลือเกินวันนี้ เอ้าก็ยังนำเสนอนะฮะเรื่องราวของหลวงตาบุญชื่นนะครับ เรื่องราวความศรัทธานะฮะของพระภิกษุสงฆ์ไทย ซึ่งวันนี้เนี่ยหลวงตาท่านกำลังจะเดินธุดงค์เข้าวัดโพธิ์สว่างนะฮะตำบลร่องจิต นี่ก็อยู่กันบริเวณสามแยกนะฮะท่านผู้ชม และนี่ป้ายนะครับมาอยู่บนถนนหลวงหมายเลขสองหนึ่งนะฮะตรงนี้ สามแยกนี่ก็อยู่ติดวัดเลยนะวัดนี่อยู่ตรงสามแยกนะฮะ โอ้นี่ฮะ
เพื่อป้องกัน
อาจารย์กายนะครับ
กระเป๋าสตางค์ต้องเอาไว้ด้านหลังนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนเพจทั่วไทยนิวนะครับนะ
โอ้ครับผม
แฟนเพจทั่วไทยนิววันนี้เดินกันยาวหน่อยนะ
แหม อันนี้ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์นี่โฆษณาเขาตลอดทางมาเลย
คนอยากพูด
ใช่ฮะโอ้นี่ฮะ
เอ่อคนไม่เคยพูดมานานและอยากพูด
นี่ฮะดูนะครับโอ้โหนี่ก็เป็นจิตอาสาแล้วก็เป็นลูกศิษย์หลวงตานะฮะ คอยบอกว่าอ้าวสิ่งของต้องห้ามมีอะไรบ้างเช่น
นะครับจะใส่
ห้ามนำปัจจัยมาถวายนะครับห้ามนำเสื้อตาสัญลักษณ์เสื้อลายธงชาติต่างๆนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาซูมตรงนี้ก่อน โอ้โหนี่ท้องหรือเปล่าฮะโทษทีท้องปะท้อง เอารถอะไรมาฮะ เอาเอารถอะไรมา โมเรื่องใหญ่แล้วถ้ามอไซค์มาเนี่ยเดี๋ยวหลวงตาเห็นนี่เดี๋ยวจะให้นมให้ขนมให้อะไรเต็มไปหมดเลยจะขนกลับไหวไหมน่ะ โอ้เรื่องใหญ่เลยนะเนี่ยถ้าเอารถมอไซค์มาเนี่ยเอ้าเดี๋ยวรอดูว่าจริงไหม เตรียมตัวเลยหาถุงใหญ่ๆไว้ใส่เลย เดี๋ยวหลวงตาให้ของกลับไปกินบ้านเยอะ
นะครับท่านที่จะเอาไปเป็นน้ำมนต์ก็แบ่งไปได้นะครับแบ่งไปได้นะครับส่วนที่เหลือทางเจ้าหน้าที่จะ
โอ้นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ อยู่กันที่ถนนหลวงหมายเลขสองหนึ่งนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิว
นำไปแจกจ่ายให้กับส่วนงานต่างๆนะครับ
นี่ก็มีรถอาสาสมัครนะฮะหน่วยกู้ภัย
คืนนี้หลวงตาก็จะจำวัดอยู่ที่นี่นะครับอยู่จำวัดที่นี่นะครับ ช่วงตอน ที่ท่านจำวัดอยู่นะครับตอนเย็นก็ จะมีหลวงตาจะ
เราแจกอะไรบ้างครับเนี่ย โอ้แจกหน้ากากอนามัยด้วย
ครับมีการแจกนะครับ
โอ้มีโอ้สุดยอดเลยนะฮะ
แจก
เดี๋ยวฟังเสียงคนประกาศหน่อยโอ้สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้นี่แน่นอนฮะคอยประกาศว่าไงบ้างฮะ
ครับ ก็ประกาศให้ พ่อแม่พี่น้องที่มารอรับหลวงตาได้รับทราบว่าข้อห้ามที่หลวงตาจะไม่ทำก็ จะมี ห้ามนำผ้าเหลืองนะครับห้ามนำผ้าเหลืองที่ไม่มีลายดอกนะครับ มาปูรอง ที่ที่ให้หลวงตาเหยียบนะครับหลวงตาจะไม่เหยียบนะครับเพราะ
อ่า
จะเป็นอาบัติต่อท่านนะครับ
อืม
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นบาปกับเรานะครับ หลวงตาจะไม่เหยียบนะครับ ส่วนกระเป๋าสตางค์กระเป๋าพายนะครับให้เอาไว้ทางด้านหลังนะครับ
อืม
นะครับแล้วส่วนน้ำนะครับน้ำนะครับที่จะเอาไปทำเป็นน้ำมนต์ก็ท่านก็แบ่งไปได้นะครับส่วนที่เหลือทางเจ้าหน้าที่ก็จะนำใส่รถแล้วก็ไปแจกจ่ายให้กับส่วนงานต่างๆนะครับ
โอ้นี่ฮะแล้วเงินนี่เป็นไงฮะบางคนเนี่ยเอาเงินมา
ส่วนเงินนะครับหลวงตาจะไม่รับนะครับไม่ต้องเอานำมาถวายนะครับ
อ่าแน่นอน
หลวงตาจะไม่ใช้เงินนะครับ
ครับ นี่ฮะขอบคุณมากๆครับเนี่ยคุณพี่จากหน่วยกู้ภัยสัจจะไมตรีหรือว่ามูลนิธิ อ่า พระธาตุศรีสองลักษณ์นะฮะโอ้ขอบคุณมากครับผมอ้าวเชิญทำหน้าที่ต่อฮะนี่เป็นจิตอาสารถนำคันแรกนะฮะก็มาโฆษณากันนะครับและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะเราก็ยังนำเสนออย่างต่อเนื่องนะท่านผู้ชมฮะโอ้โหนี่คนเนี่ยพอรู้ว่าหลวงตาบุญชื่นจะมาเนี่ย มานั่งรอกันเต็มเลยแหมมาเปล่าไม่ว่าพาฝนกันมาด้วยโอ้โหมืดตึ๊บมาเลยนะฮะ แล้วนี่เหลืออีกประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆนะฮะอยู่บนเขานี่เห็นไฟวับๆมาแล้วนะครับแหมใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวมาดูหน่อยสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหนฮะเนี่ย
อ๋ออยู่เอ่อภูเรือค่ะ
อยู่ภูเรือโอ้โหมาไกลนะภูเรือ
หนองบัว ค่ะใช่ค่ะ
ตัวภูเรือ
ค่ะ
สามสิบกิโลนะ
ค่ะ
โอ้เอาอะไรมาถวายหลวงปู่มั่ง
อ๋อพอดี มันรีบค่ะเลยได้แต่นมมาค่ะ
โอ้มีนมมานะครับนี่เป็นบุญหนักหนาแล้วนะฮะคนอื่นเขาไม่ได้มากราบอย่างเราเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
โอ้อนุโมทนาบุญด้วยครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุขอบคุณค่ะ
นี่ฮะนี่คือบรรยากาศสดๆนะฮะบริเวณถนนหลวงหมายเลขสองหนึ่งนะครับ ก็อีกประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนะฮะ หลวงตาบุญชื่นก็จะเดินธุดงค์ถึง วัดโพสว่าง โอ้โหเดี๋ยวผมเดินจะเดินไปหาหลวงตาเนี่ยไม่ไหวเดี๋ยวยืนรอตรงนี้ดีกว่าดูแล้วนะฮะแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยไม่มีบ้านคนแล้วก็ไม่มีคนอยู่เนี่ยหลวงตาท่านจะเดินไวมากนะฮะ
ชนลดความเร็วนะครับ ป้ายเขตชุมชนลดความเร็ว
โอ้โหนี่เป็นไงฮะตัวอย่างใส่หน้ากากอนามัยด้วยโอ้นี่ก็ใส่เหมือนกันนี่เป็นไง ผู้ใหญ่บางคนก็ไม่ยอมใส่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย เจ็ดสิบสี่หรอโอ้แก่กว่าหลวงตาอีกนะหลวงตาบุญชื่นเจ็ดสิบสามเอง โอ้ทำไมแข็งแรงยังอ้าวคุณพ่อดีครับพ่อ อายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปด
โอ้ไม่เชื่อหรอกยังนึกว่าหกสิบ
ครับ
ยังหนุ่มอยู่เลย
ครับ <laughs>
กินอะไรเนี่ยชอบกินอะไร
ชอบกินผักกินอะไร
กินผักเนี่ยเหรอ อาหารปกติแล้วกินกินกินอะไรมั่งแต่ละมื้อเนี่ย
อาหาร
กินอะไรฮะกินอะไร ชอบกินอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องผมไม่เป็นโควิด
ครับ
<laughs>
ครับผักผลไม้แล้วก็มีเป็นพวกไก่พวกหมู
โอ้ก็กินมากเนาะโอ้แข็งแรงจังเลยอ่ะ โอ้แข็งแรงมากเลยนู่นนะใส่โอ้หน้ากากอนามัยเหมือนกันนะท่านผู้ชมโอ้ โอ้แน่นอนจริงฮะ เนี่ยฮะเคารพกติกาบ้านเมืองนะวันนี้เราสกรีนกันนี่ตังห้ามมามาใส่นะเขาไม่รับตังนะ อย่านำปัจจัยมาถวายท่านนะ อือหือ นี่ฮะจะทำโรงทานทำเผื่อลูกศิษย์ด้วยนะแม่ อืมผมฝากท้องไว้ด้วย ผมกินไม่เยอะผมกินไม่เยอะหรอกผมกินข้าวก้อนเดียว ก้อนเท่าหัวเข่าช้าง <laughs> กินแค่ก้อนเดียวพอแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนี่โหเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืองๆนี่อะไรเนี่ยเหลืองๆอะไร
ผ้าครับ
ผ้าอะไรฮะเนี่ย
อ่าผ้าไตรฮะ
โอ้โหสุดยอดเลยผ้าไตรโอ้นี่แฟนคลับเราโอ้นี่ดูกันอยู่สัจจะเลยเดี๋ยวดูหน่อย โอ้โห สุดยอดนะฮะเสียงผมยังสะท้อนอยู่เลย มาเหลือเชื่อจริงๆเขารู้กันหมดเลยทีนี้ โอ้นี่ผ้าไตรแพงไหมครับพ่อแพงไหม
อ๋อก็พันกว่าบาทครับ
พันกว่าบาทเหรออืมเป็นบุญหนักหนาแล้วเนี่ยซื้อไปเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยว หลวงตาเนี่ยท่านก็จะถวายพระในวัด
อ๋อครับ
นะครับพวกผ้าไตรพวกจีวรอะไรพวกนี้นะ
แต่แต่ว่าเป็นใจของวัดป่าครับ
อ๋อท่านก็ถวายพระหมดแล้วท่านไม่ได้เอาอะไรไปเลย
ครับ
อย่างพักวัดนี้เนี่ยเดี๋ยวของเนี่ยตั้งโรงทานหมดนี่ข้างในนี่ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยตั้งโต๊ะแล้ว
อ๋อ
เตรียมจัดตั้งโรงทาน
ครับ
เดี๋ยวทำวัดเย็นเสร็จใครอยากได้อะไรขนกันไปเลย
ครับ
มีสิบล้อไหมมีสิบล้อขนมาเลยนะ ไม่เอามาจอดโชว์เฉยๆ แต่ให้นมกล่องเดียว <laughs> เออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้นี่ตาไปโดนอะไรมาครับพี่
โอ้ไปโลกตามาค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวขอให้หายไวๆนะพี่นะ โอ้คุณแม่นี่มีดอกไม้มาด้วยโอ้ สวยงามจริงนะนี่โอ้แล้วนี่แม่ แม่ช่วยช่วยไล่ไล่ไปหน่อยได้ไหมน่ะเมฆอ่ะบอกว่าไม่ต้องมาไล่ไปเลย โอ้โหเมฆเยอะเลย โอ้เอ้านี่ฮะรถเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะมากันแล้ว เนี่ยขนน้ำกันไปเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้โหแวบนะฮะดูโอ้โห โอ้โหฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชะลอความเร็วแล้วเข้าซ้ายนะครับ
โอ้โอ้ยฟ้ามาแล้วฟ้าร้องแล้วโอ้นี่ชุดสวยมากเลยกระโปรงลายไทยด้วยโอ
ชะลอความเร็วแล้วเข้าซ้ายนะครับ
้
ขอบคุณครับ
นี่หลวงตาบุญชื่นกำลังจะมาแล้วนะฮะอีกไม่นานนะฮะ แล้วนี่ฟ้านะท่านผู้ชมฮะโอ้โหผมดูแล้วน่ากลัวจริงๆอ้าวก็ดูว่าฝนจะตกกันหรือเปล่าหรือว่าจะฝนจะไม่ตกนะฮะ แหมแต่ดูแล้ว หวาดเสียวจริงๆนะท่านผู้ชม นี่ฮะ ด้านหน้านี่ที่ผมยืนก็ห่างจากวัดประมาณ สามร้อยเมตรนะฮะตรงไปเนี่ยอำเภอภูเรือเลี้ยวขวาเนี่ยบ้านหินสอนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปอีกหน่อยนึงนะฮะ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะสวัสดียามเย็นวันอาทิตย์ ต้องบอกว่าเราเป็นสื่อสาธารณะนะฮะนำเสนอเรื่องราวกันฟรีๆนะครับเราไม่ใช่ช่อง YouTube ไปสร้างรายได้ นะครับ ทำฟรีๆฮะ นำเสนอกันฟรีๆนี่โอ้โหสวมใส่หน้ากากอนามัยหมดเลยสวัสดีครับหนูๆนี่เอาอะไรมาถวายหลวงตามั้งเนี่ย มีอะไรไหมมีอะไรมาถวายหลวงปู่ มีนมนมของแม่เขาแล้วเราอะทำไง
กับน้ำนะ
โอ้เดี๋ยวพนมมืออย่างเดียวเนาะขอพรอย่างเดียวเนาะ
ขอพร
อืม จะมาแล้วจะมาแล้วอีกไม่ถึงกิโล สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหรูปหล่อเงี้ย หน้ากากอนามัยก็มีด้วยปิดแมสด้วยเดี๋ยวน้ำลายกระเด็นโดนลุงเออนั่นแหละเยี่ยมเลย
หดที่ก้นหด รถที่ก้น
จะมาแล้วครับจะมาแล้วครับ โอ้โหนี่มีขนมนมน้ำมีพร้อมจริงๆสวัสดีจ้าแม่
จ้า
นั่งรอนานยังจ๊ะ
นาน
กี่ชั่วโมงแล้ว
เกือบ สามสิบนาทีกว่าแล้ว
สามสิบแล้วโอ้ยแป๊บเดียวเองสามสิบนาทีคนหนึ่งก็รอสามชั่วโมง โอ้นี่ท้องปะเนี่ย ท้องเหรอจริงเหรอบ้านอยู่ที่ไหน ฝั่งตรงนู้นเหรอ
ยี่สิบสี่
โอ้ดิเดี๋ยว
เข้าสี่เลนนะครับ
จะจะจะหอบของเข้าบ้านนี่หอบไหวไหมเดี๋ยวหลวงปู่จะให้ของไปกินเนี่ย เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงปู่บุญชื่นเนี่ยหรือหลวงตาบุญชื่นเนี่ย ถ้ารู้ว่าท้องเนี่ยจะให้ขนมให้นมให้อะไรขนเต็มบ้านไปหมดอะนะเดี๋ยวขนกลับเองไหวนะ ต้องไหวนะโอ้โหเนี่ยสุดยอดเดี๋ยวทายไว้ก่อนเลยไม่เชื่อเดี๋ยวรอดู นี่โอ้โหนี่โอ้โหของฮะเยอะเลย นี่เอานมเอาขนมมาด้วยนะเดี๋ยวหลวงตาก็ให้คืนไปเลยปั้งแล้วก็ให้แถมอีกนะมีเท่าไหร่แถมไปเลยท้องกี่เดือนแล้วจ๊ะ
แปดเดือน
แปดเดือนแล้วอีกสิบเดือนก็จะคลอดแล้วเลย <laughs> หยอกเล่นอีกเดือนเดียวเนาะผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ผู้หญิงแล้วทำไมไม่เอาผู้ชาย <laughs> มานะฮะจวนจะมาถึงแล้วนะท่านผู้ชมครับมาเดี๋ยวรอนี่คนท้องรอดูได้ขนของกลับบ้านกันไป โหนี่เมฆนี่ข้างบนนี่มืดตึ๊บเลยนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้าอีกหน่อยนึงนะฮะเดินย้อนไปก็เป็นภาพบรรยากาศที่หลายท่านเนี่ยไม่เคยเห็นนะฮะบรรยากาศการรอนะฮะ หลายคนเนี่ยมานั่งรอกันอ๋อผมไม่มีคนผมขออนุญาตถอดหน้ากากอนามัยหน่อยโอ้จากตอนแรกนี่เสียงผมนี่เป็นยอดรักสลักใจเลยนะตอนพอใส่หน้ากากอนามัยไปนี่โอ้โหเสียงเป็นอย่างกับโกตีอลัมบอยเลยแหมมันต้องบอกว่ามันเสียงมันไม่ใสจริงๆนะ แต่ว่ามันจำเป็นจะต้องใส่นะหน้ากากอนามัยเนี่ย โอ้โหนี่ฮะเอ้าพี่หน้ากากอนามัยมีเปล่า ไปหามาเลย มีไหมไม่มีเดี๋ยวรอกู้ภัยมาแจก
มีค่ะอยู่บ้านมีค่ะ
เอาไปเลยไปเลยไปให้ไวเลยนี่นี่เป็นตัวอย่างนะทำไมไม่บอกเพื่อนเมื่อกี้เนี้ย หนูไม่รู้หนูจะเอาเขาบอกเขามีหนูคนเดียว <laughs> หน้ากากอนามัยมียังเนี่ยไปหาหน้ากากอนามัยมาเลยงั้นโดนไล่ออกนะ
เอาบ่นะคะ เจ็บจะได้เลยนะบ่
นี่เป็นตัวอย่างที่ดีเห็นไหมนี่นี่นี่อ้าวใส่หน้ากากอนามัยนี่เห็นไหมเนี่ยเด็กตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยกันหมดเลยโอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆ นะครับแม่จะมาถึงแล้วนะฮะขณะนี้ เหลืออีกประมาณเดี๋ยวผมคำนวณด้วยระยะสายตาเนี่ยประมาณสามร้อยสามสิบเจ็ดเมตรนะฮะจะถึงแล้ว โอ้โหนี่ต้องบอกว่าคนเนี่ยนั่งรอกันเต็มไปหมดเลยนะฮะตั้งแต่จุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยไปจนถึงบริเวณวัดนะฮะ สวัสดีครับคุณแม่มานั่งรอนานยังจ๊ะ
อ่า
กี่ชั่วโมงแล้ว
ยังไม่
กำลังขึ้นภูนะครับ
ยังไม่ถึงสามสิบนาทีบ้านอยู่ตรงไหนเนี่ย
ภูเรือค่ะ
โอ้มาไกลยังไงแล้วรถจอดไหน จอดฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะโอ้แล้วไม่รอพรุ่งนี้ก็ไป ใจร้อน
ใจร้อน
เดี๋ยวรอทำวัดด้วยไหม
ค่ะ
ทำวัดเย็นด้วยเลย
ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่หกโมงครึ่งทำวัดเย็น แล้วก็เดี๋ยวก็แสดงพระธรรมเทศนาต่อ จบก็ประมาณสองทุ่มครึ่งประมาณนี้ อืมนี่ฮะมีนมนะครับมีน้ำโอ้โหมีครบจริงๆนะฮะ อ้าวเหลืออีกไม่กี่นาทีนะฮะหลวงตาท่านก็จะเดินมาแล้ว นี่ฮะโอ้โหจิตอาสากวาดถนนเยี่ยมจริงๆแม่ โอ้นี่ผมนี่ ต้องบอกว่าวันนี้นี่ ตอนที่ผมไลฟ์สดเบรกที่แล้วนี่โอ้โหแดดเปรี้ยงเลยตอนนี้นี่แดดร่มเลยนะโอ้
หยุดหน่อยครับหยุดหน่อย
อ้าวคุณตาพกอะไรมาเต็มไปหมดเลยเนี่ย น้ำดื่มแล้วเดี๋ยวดูมีคนไม่มีแมสแจกเลยนะ โอ้โหนี่ฮะบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะ
ที่ภูเรือฝนตก
ภูเรือฝนตกนะฮะโอ้ แต่แต่ขอให้ตรงนี้ไม่ตกก็พอเนาะภูเรือฝนตกไม่เป็นไรนะฮะ อ้าวอีกไม่กี่เมตรแล้วนะฮะหลวงตาบุญชื่นก็จะถึงเราแล้วน่าจะประมาณสักหนึ่งร้อยสิบเมตรครับว่าไงพี่ โอเคโอเค สิบหกนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะฮะมาวันนี้นี่ไม่อยากให้ฝนตกเลยเพราะถ้าฝนตกเนี่ยจีวรท่านจะเปียก นะครับแล้วก็ กว่าจะตากแห้งเนี่ยต้องใช้พัดลมเป่าเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวท่านจะทำวัดเย็นไม่ทันนะครับก็ อย่าให้ตกเลยนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวรอให้ท่านเข้าวัดก่อนนะพระพิรุณค่อยตกแล้วกัน นี่ก็ภาพบรรยากาศสดๆนะฮะท่านผู้ชมฮะ โอ้เดี๋ยวถอดหน้ากากอนามัยสักแป๊บหนึ่งก่อนโอ้ <coughs> เสียงดีหน่อยนะฮะ ตามหลักแล้วนี่เสียงผมนี่ดีตลอดนะอัดแผ่นเสียงได้เลยนะ อ่ะพอคนมาก็ต้องปิดแมสนะฮะปิดแมสก็จะเสียงอย่างนี้อู้อี้อู้อี้หน่อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับหลวงตาบุญชื่นมาแล้วครับแหมไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเป็นการล้อเลียน สวัสดีครับพี่อ๋อเหนื่อยไหมครับพี่ครับ
อ๋อพอดีไปปะยางเพิ่งมา
โอ้ อ่าฮะมาแล้วนะฮะหลวงปู่
รอรุ่นเดียวกันเนี่ย
ครับ
อสจรรุ่นเดียวกันเนี่ย
อ่าฮะแหมนี่ต้องบอกว่าอีกประมาณห้าร้อยเมตรนะฮะ ก็จะถึงแล้วนะครับ นี่ฮะโอ้ลูกเด็กเล็กแดงเป็นไงฮะ โอ้ยกสองมือเลยครับยกสองมือ <coughs> นี่ฮะโอ้สวมใส่หน้ากากอนามัยกันแล้วเมื่อกี้ลืมมานะครับ แม่ก็อย่าเพิ่งตกเลยนะฮะพระพิรุณไปทางอื่นก่อน เดี๋ยวจีวรหลวงตาท่านจะเปียก แหมแล้วใครก็ไม่รู้ช่างใจร้ายใจดำไปตามเมฆฝนมาทำไมก็ไม่รู้
อีกประมาณ
โอ้โห
ไม่ถึงประมาณ ห้าสิบเมตรถึงที่หมาย
นี่ฮะแล้วข้างหน้านี่มีคนท้องด้วยนะฮะเดี๋ยวมารอลุ้นกันจะได้อะไรมั่ง
ประมาณห้าสิบเมตรถึงที่หมายครับ
มีนมไหมเนี่ยนมโอ้ไม่มีแล้วนม
หน้าวัดครับ
ท้องท้องบอกปู่ด้วยท้องครับท้องโอ้โหเป็นไงฮะดู
อย่าเพิ่งปิดครับอย่าเพิ่งปิด
เหลือเชื่อ
ยังไม่ถึงที่หมายอย่าเพิ่งปิดครับปล่อยก่อนครับปล่อยก่อน
นั่นฮะเป็นไง
แจ้งให้ทราบแจ้งให้ทราบ
เป็นไงครับ เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงฮะได้อะไรไปมั่งดูสิโอ้ไอ้น้ำยังไม่ได้เอาน้ำคนนู้นมาให้เขาเลยพี่พี่กู้ภัยเอ้ายกน้ำให้คนท้องหนึ่งแพ็คโอ้โห เอาแบกเข้าบ้านกันไปเลย แม่เหลือเชื่อจริงฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ ยกสองมือเลยครับ อ่าอนุโมทนาบุญนะฮะ <coughs> ไม่ต้องกราบท่านนะพี่ไม่ต้องกราบไม่ต้องกราบ นี่ฮะมาแล้วนะครับถือยกผ้าไตรถวายกันแล้ว โอ้โหอนุโมทนาบุญนะครับมา สาธุครับ ผ้าไตรครับผ้าไตรพี่พี่พี่ยกผ้าไตรด้วยเออผ้าไตร โอ้โหนี่ฮะ มาเด็กเล็กเด็กน้อยนะฮะนำพวงมาลัยมาถวายหลวงตาเป็นการปลูกฝังกันนะฮะให้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนากันตั้งแต่เด็กเยาว์วัยเลย โอ้โหนี่ฮะเด็กเล็กเด็กน้อย ท้องโอ้โหเอา
อีกแล้วครับมามามา น้ำผึ้งมา
เอาน้ำผึ้งไปหนึ่งขวดเลยนี่เอาน้ำผึ้งไปก่อนหนึ่งขวดครับเอาไปเลย ชากลางลาวเดี๋ยวขึ้นรถเลยพี่อ้าวนมไปอีก มีนมอีกไหมมีนมอีกไหม นี่พี่สุริยายกน้ำมาให้แล้ว โอ้โหแล้วคนท้องนี่เยอะจริงๆนะฮะตอนนี้
สามสี่เสาไฟนะครับ ครับครับถ้าจะให้ผิด
โอ้โห นี่ฮะมานั่งรอกันอยู่โอ้โหนี่แดดร่มลมโชยจริงๆวันนี้ แหมตอนนี้ต้องบอกว่าฝนยังไม่ตกนะฮะแดดแดดร่มลมโชยและเย็นชุ่มฉ่ำจริงๆนี่ฮะ มีครบเลยนะฮะ โอ้โหเป็นภาพบรรยากาศนะฮะนี่อีกประมาณสาม สองร้อยเมตรจะถึงทางเข้าวัดโพสว่างฮะท่านผู้ชมฮะ นี่คนท้องอีกแล้วแหม ท้องไหมครับท้องไหม ท้องอ้าวท้องอีกแล้วพี่สุริยา โอ้
ข้างหน้านี่ก็ท้องนะครับ
เอาข้างหน้านี่ก็ท้องเมื่อกี้มาถามแล้วคนนี้เดี๋ยวดูขนของกลับบ้านกันไปเลย
สอง
นี่ก็ท้อง
ใช่ท้อง
หกเดือนโอ้
ที่ทางนี้ด้วย
อ่ะขอนมด้วยครับขอนมด้วยขอนมหน่อย อ้าวน้ำดื่มด้วยน้ำดื่มด้วย โอ้โห นี่ฮะโอ้ต้องขอขอบคุณนะฮะเจ้าที่ฝ่ายปกครองนะนี่มีผู้ใหญ่บ้านมาเดินนำอยู่สวัสดีด้วยครับท่านผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่หมู่ไหนฮะเนี่ย
หมู่หนึ่งประบาครับผม
โมครับขอบพระคุณมากเลยมาเป็นจิตอาสานะฮะติดตามหลวงตาบุญชื่นนี่ก็มีนู่นหน่วยกู้ภัย แม่หลายคนเลยนะฮะ และนี่ก็อีกไม่กี่อึดใจก็จะถึงแล้วโอ้โหแล้วนี่ต่อแถวยาวเป็นเลยหน้าวัดอีกโอ้โห เรื่องใหญ่แล้วนะฮะ แม่เยอะจริงๆคณะศรัทธา เอ้าต้องฝากบอกกันนะฮะอย่านำปัจจัยมาถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นนะครับแล้วก็อย่านำมาให้ลูกศิษย์ด้วยนะฮะลูกศิษย์ก็ไม่รับฝาก มาทำบุญนะฮะซื้อของมาถวายเองไม่มีเงิน ไม่มีของมาถวายก็มาขอพรกันนะฮะ มาหลายคนนี่นะครับ ร่วมกันพิมพ์คำว่าอนุโมทนาสาธุนะฮะอ้าวฝนอย่าเพิ่งตกเลยนะฮะ อ่าขอกันก่อนนะพระพิรุณนะอย่าเพิ่งตกเดี๋ยวจีวรท่านจะเปียก โอ้โหนี่ต้องบอกเลยว่า โอ้ผม โอ้น้ำอ้อยนะฮะโอ้เหลือเชื่อนะฮะ นี่ฮะโอ้โหนี่มีน้ำผึ้งฮะ โอ้โหแล้วนั่นนั่งกันยาวไปยันนู่นเลยนะฮะ อ้าวใครมาทีหลังไปอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวใครมาทีหลังไปอีกฝั่งหนึ่งเลยครับผม
ปิดปากหน่อยโอ๊ย ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ
โอ้โหนี่ฮะ แหม่เมื่อกี้นี่แถวยาวไม่ถึงนี่นะนี่โอ้โหดูสิมาต่อแถวกันซะเลยเลยวัดเลยความศรัทธานี่เยอะจริงๆเลยโค้งแล้วนะ
อ่าพวงมาลัยขึ้นข้างบนเด้อเดี๋ยวหลวงตาเหยียบเด้อ
ไม่ท้องครับเอ้า โอ้โหนี่ฮะตอนนี้ก็ลงเม็ดมาประมาณสองเม็ดสามเม็ดแล้วนะฮะโอ้โหนี่เอ้าต้องรีบแล้วนะฮะ
ด้านล่างเคลียร์รถเลยครับด้านล่างเคลียร์รถเลย
สาธุครับเอ้าพอครับใครมาทีหลังข้ามฝั่งไปเลยฮะแม่มันเลยวัดแล้วปะโตมานั่งต่อแถวกันเยอะเหลือเกิน อ่ะฮะนิมนต์ครับ อ่านะฮะ โอ้โหแล้วนี่พอข้ามฝั่งมานี่โอ้โหลมเย็นจริงๆนะ นะฮะลมเย็นมากแล้วก็นะครับ คณะศรัทธาเนี่ยมานั่งรอกันเต็มไปหมดเลยนะฮะ โอ้นี่ฮะรถน้ำรถท่าครับแป๊บหนึ่ง โอ้เยอะเลยนะฮะ ฝนจะตกแล้วนะฮะ ฝากถือด้วยฝากถือด้วยฝากถือไปด้วยอัน
ครับผมผ้าแล้วครับเก็บผ้าเลยครับ
อ่ะอันนี้ขึ้นรถเลยลูก มาอันนี้ขึ้นรถมา
ตอนนี้ท่านก็กำลัง เข้าอยู่ที่บ้าน ที่วัด โพนสว่างนะครับ วัดโพนสว่างนะครับ สาธุสาธุครับสาธุ ฝนกำลังปล่อยๆลงมาแล้วนะครับ
เก็บผ้าแล้วครับเก็บผ้าแล้วครับเดี๋ยวคนเดินยาวครับผ้าแล้วครับ เอาน้ำออกก่อนหรือว่าเป็นน้ำมนต์ได้
เยอะมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
อ่ะมาชมกันต่อนะท่านผู้ชมฮะ นี่หลวงตาบุญชื่นก็เดินเข้า ซุ้มประตูวัดแล้วนะฮะ
หลวงตาถามจริงด้วยนะครับพี่น้อง คุณสุริยาเดาว่าหลวงตาท่านต้องถามแน่ๆว่าคนท้องหรือเปล่า
โอ้โหนี่ฮะผู้ป่วยติดเตียงนะฮะมานั่งรอหลวงปู่ โอ้โหนี่ฮะนั่งรถกระบะมาไหว้หลวงปู่นะฮะ โอ้เหลือเชื่อนะครับ